ได้ดู The Face ไหม ทำไมต้องตะโกนใช่ไหม เพราะว่าอยู่บนรถแล้วเสียงมันไม่ค่อยดี อ่ะ คือแมนแมนคุยกัน ชุดมาริยาคือแบบว่า อ่ะ ไม่ยอมนะ EP นี้ เพราะว่า EP ที่แล้วแพนเค้กใส่โพเอมมาแบบสุดฤทธิ์ ครั้งนี้ก็คือมาริยาก็คือฟาดไปนะเขามีการแบบดีลกันเกิดขึ้น รู้สึกว่า The Face ก็เริ่มสนุกขึ้นนะ เริ่มแบบ งวดงวดเข้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นซีนแบบ mentor เดินออกไปถามก่อนทุกครั้งว่าแบบ อ่ะ เอายังไง จะเอาเด็กไว้ไหม จะดีลไหม จะดีลไม่ดีล เออ ซึ่งซีนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเนาะ สมัยก่อนเราก็จะเจอกันแค่ตอนแบบท้ายสุดเลย หรือว่าแบบจะมีบ้างบาง EP แต่ว่าอ่ะ พอ mentor แพนเค้กทำปุ๊บมาริยาทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เก๋กูดไปอีกแบบ ก็ถือว่า เออ ก็สนุกดีนะ เห็นเขาบอกว่าเปลี่ยนตัดต่อใช่ไหมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ดี ก็เก๋ดี ก็จึ้งเลยแหละ อ่ะพวกเธอคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ ฉันว่ามันก็สนุกดี แต่ว่าแพนเค้กก็อาจจะต้องแบบ พี่แพนอาจจะต้องแบบเพิ่ม energy เข้ามาอีกนะคะ ส่วนแอนโทเนียก็ ก็ดี แต่ฉันลึกๆแล้วฉันเชียร์ทีมแพนเค้กไง เออ แต่มาริยาเขาก็เก่าเกมอยู่แล้ว แล้วเวลานางร้ายอ่ะ นางแบบ มันมีความแบบแล้วมีความแบบว่านางแบบมึนๆแบบกวนตีนอ่ะ อยู่ในตัวของนางเองอ่ะ เออ มันพูดไม่ถูกอ่ะ คืออย่างแพนเค้กอ่ะ เวลาร้ายก็คือร้ายละคร ร้ายละครเลยแบบเซตระบบมาเป็นละครเลย เพราะว่าตัวจริงแพนเค้กก็คือแบบน่ารักอ่ะนึกออกปะเป็นผู้ดีอ่ะ แต่คือพอแบบพอร้ายก็คือแบบเซตละคร แต่ว่ามาริยาเนี่ย นางมีความแบบจะดิวมาอะไรยังไงนู่นนี่นั่น อ่ะ ติดตามต่อไปนะคะแต่ชอบชุดเนาะชอบชุดไหมเมาส์สิ